บุพกรรมที่ทำให้เกิดเป็นพญานาค โดยหลวงปู่ชอบ ฐานสโม องค์ท่านหลวงปู่ชอบถามถึงบุพกรรมของกากะนาคราชกับคู่บารมี มีวิมานอยู่แม่น้ำโขง ใต้ผาห่มพร้าว กรรมอะไรที่ทำให้ท่านทั้งสองได้มาเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา กรรมอะไรที่ทำให้ท่านทั้งสองได้มาปกปักรักษาสมบัติของพระพุทธศาสนาอยู่ ณ ที่แผ่นดินแห่งนี้ กากะนาคราชบอกองค์ท่านว่า ชาติที่ข้าพเจ้าเป็นมนุษย์ ข้าพเจ้าเป็นคนนักเลงใจร้อนมุทะลุ เมียข้าพเจ้าจึงชวนเข้าวัดปฏิบัติธรรม ถือศีลอุโบสถในวันพระ บุญที่ข้าพเจ้ารักษาศีลห้าและศีลอุโบสถ ประกอบกับบุญที่ข้าพเจ้าดูแลอุปัฏฐากพระสงฆ์องค์เณร บุญกุศลนี้จึงส่งผลให้ข้าพเจ้าได้เกิดเป็นเทวภูมิพญานาคในชาติปัจจุบัน ตอนเป็นมนุษย์ปฏิบัติอยู่ในวัดวาศาสนา ข้าพเจ้าเผลอพลาดกรรมเพียงครั้งเดียวในการปฏิบัติต่อสมบัติศาสนา ข้าพเจ้ากับเมียยืมจอบเสียมมีดพร้าของวัด เอาไปปลูกผักทำไร่ พอพืชผักออกผล ข้าพเจ้ากับเมียก็นำมาทำอาหารถวายพระสงฆ์องค์เณรในวัด มีดพร้าจอบเสียมที่ยืมของสงฆ์ไปชำรุดแตกหัก ข้าพเจ้าก็ไม่ได้นำมาใช้คืนให้สงฆ์ ปล่อยทิ้งสมบัติของสงฆ์เหล่านี้ไป เพราะชะล่าใจคิดว่ากรรมเพียงเล็กน้อยจะไม่เป็นผล เพราะตนเองไม่มีเจตนายักยอกของสงฆ์ ก่อนตาย จิตข้าพเจ้าไปยึดติดกับของสงฆ์ที่ตนเองเคยยืมไปใช้ แล้วไม่ส่งคืน เพราะจิตยึดติดในของสงฆ์ที่ตนเองยืมไปใช้ไม่ส่งคืน จึงทำให้ข้าพเจ้าเป็นพญานาคปกปักรักษาสมบัติพระศาสนา ถ้าจิตตนเองไม่ไปยึดติดเรื่องนี้ก่อนตาย ข้าพเจ้าจักได้เกิดเป็นเทพเทวาในชั้นภูมิที่สูงกว่านี้ ในส่วนคู่บารมีของข้าพเจ้า เขาปรารถนาเกิดเป็นคู่บารมีกับข้าพเจ้าตลอดไป ความปรารถนาประกอบกับบุญของเขา จึงทำให้เขาได้มาเกิดเป็นพญานาคคู่บารมีกับข้าพเจ้า องค์ท่านหลวงปู่ชอบถามว่า ทำไมบ้านเมืองพญานาคจึงได้ชื่อว่าเมืองบาดาล พญานาคเจ้าจอมผาห่มพร้าวบอกท่านว่า เมืองบาดาลคือชื่อที่อยู่ของมนุษย์เรียกกันขึ้นมาเอง พวกข้าพเจ้ามีทิพยวิมานซ่อนเหลื่อมใกล้กับภูมิมนุษย์ พญานาคบางหมู่เหล่าก็อยู่ในสวรรค์ บางหมู่เหล่าก็อยู่ในภูเขา บางหมู่เหล่าก็อยู่ในน้ำ บางหมู่เหล่าก็อยู่ใต้พื้นพิภพ พวกข้าพเจ้าจะเรียกชื่อเมืองตามชื่อของพญานาคผู้เป็นใหญ่ องค์ท่านหลวงปู่ชอบถามว่า โลกมนุษย์อาศัยแสงสว่างจากไฟ จากพระอาทิตย์ จากแสงเดือนแสงดาว บ้านเมืองของพวกท่านอาศัยแสงสว่างจากอะไรเป็นเครื่องดำรงอยู่หรือ พญานาคผาห่มพร้าวบอกองค์ท่านหลวงปู่ชอบว่า แสงสว่างของพระอาทิตย์ แสงเดือนแสงดาว ไม่สามารถส่องถึงนาคาพิภพได้ ที่นาคพิภพไม่มีกลางวัน ไม่มีกลางคืนเหมือนกับโลกมนุษย์นี้หรอก ที่เมืองนาคพิภพของพวกข้าพเจ้า จะมีแก้วแสงทิพย์สว่างไสวอยู่ทุกสี่มุมเมือง แสงแก้วทิพย์นี้จะสว่างไสวอยู่ตลอดเวลา ไม่มีวันดับ แสงสว่างของแก้วแสงทิพย์เย็นใส ไม่ร้อนเหมือนแสงพระอาทิตย์ แก้วทิพย์แสงเมืองนี้ แก้วทิพย์แสงเมืองนี้เกิดจากบุญญาฤทธิ์ของพวกข้าพเจ้าเอง พญานาคทุกตนจะมีแก้วทิพย์ประจำตัว แก้วทิพย์บุญญาฤทธิ์จะเป็นแก้วสารพัดนึกที่พญานาคทุกตนใช้ในการเนรมิต องค์ท่านหลวงปู่ชอบถามต่อว่า พวกมนุษย์กินเนื้อสัตว์ กินพืชผักเป็นอาหาร พวกพญานาคเล่า เขาพากินอะไรเป็นอาหาร เจ้าจอมผาห่มพร้าวตอบองค์ท่านว่า พญานาคเป็นพวกกายทิพย์ ไม่มีเวทนาหิวโหยเหมือนพวกมนุษย์ ความเหนื่อย ความหิวไม่มีในพญานาค พวกข้าพเจ้าอิ่มในบุญ จึงไม่มีเวทนาหิวโหยเหมือนพวกกายหยาบ อย่างมนุษย์และสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย พญานาคมีฤทธิ์เดชมากแค่ไหน หลวงปู่ชอบถาม เจ้าจอมผาห่มพร้าวบอกองค์ท่านว่า พญานาคมีฤทธิ์มากเกินจะประมาณได้ ถ้าพวกข้าพเจ้าอยากจะทำร้ายผู้ใด เพียงแค่เพ่งฤทธิ์ใส่มนุษย์หรือสัตว์ผู้นั้น มนุษย์และสัตว์ผู้นั้นก็จะแหลกเป็นจุณในพริบตา พวกพญานาคมีหิริโอตตัปปธรรมสูงกว่ามนุษย์ธรรมดาหลายเท่านัก ถ้าไม่เคยมีกรรมอันหนักต่อกันแล้ว พวกพญานาคจะไม่ทำร้ายมนุษย์และสัตว์ให้ถึงแก่ความฉิบหายของชีวิตเป็นอันขาด พญานาคมีฤทธิ์และจำแลงกายเป็นอะไรก็ได้ตามที่อยากจะเป็น แต่ที่สุดท้ายท้ายสุด ต้องกลับคืนสู่อัตภาพภูมิเดิมแห่งตนตน เวลาพวกท่านอยู่บ้านเมืองของตน พวกพญานาคก็มีรูปร่างแบบไหนหรือ หลวงพ่อถาม พญานาคเจ้าจอมผาห่มพร้าวบอกท่านว่า พวกข้าพเจ้ามีรูปร่างเป็นมนุษย์เหมือนกับพระคุณเจ้านี่แหละ ไม่มีอะไรแตกต่างกับพวกท่านหรอก รูปร่างของพญานาคเกิดขึ้นได้อย่างไร หลวงปู่ชอบถามต่อ กากะนาคราชบอกองค์ท่านว่า รูปร่างของพญานาคจะเกิดขึ้นได้ด้วยเหตุ6ประการ 1. เวลาแสดงตน 2. เวลาเกิดโทสะ 3. เวลาเดินทาง 4. เวลาเผลอสติ 5. เวลาแสดงฤทธิ์ 6. เวลาจิตเกิดปฏิพัทธ์ในกามคุณอารมณ์ พญานาคขึ้นมาโลกมนุษย์เพราะเหตุอะไรหรือ องค์หลวงปู่ชอบถาม เขาบอกท่านว่า พญานาคขึ้นมาโลกมนุษย์ด้วยเหตุหลัก4ประการคือ 1. เพื่อมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเครื่องหมายของพระพุทธศาสนา เช่นพระพุทธรูป สถูปเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันตสาวก 2. มาเพื่อกราบไหว้ฟังธรรมกับท่านผู้ทรงธรรม 3. มาเพื่อบำเพ็ญบุญบารมีให้กับตนเอง 4. มาเพื่อเที่ยวชมโลกมนุษย์ แต่มาเที่ยวโลกมนุษย์จะไม่ขึ้นมาบ่อย เพราะโลกมนุษย์วุ่นวาย เต็มไปด้วยกิเลส บ้านเมืองของพวกข้าพเจ้า สงบร่มเย็นกว่าโลกมนุษย์นี้นัก หลวงปู่ชอบถามว่า พวกมนุษย์ที่มีการทะเลาะเบาะแว้งเข่นฆ่าทำร้ายกัน พวกพญานาคเป็นแบบนี้เหมือนกับพวกมนุษย์หรือไม่ เขาตอบว่า พวกพญานาคก็มีการทะเลาะวิวาทกัน เหมือนกับพวกมนุษย์นี่แหละ แต่พอวิวาทกัน พญานาคราชผู้เป็นเจ้าครองเมือง จะเป็นผู้พิพากษาเรื่องให้ การเข่นฆ่ากันในสังคมของพญานาคจะไม่มี เพราะพญานาคมีเทวธรรมครองใจ องค์ท่านหลวงปู่ชอบจึงถามต่อว่า กากะนาคราช เจ้าจอมพญานาคผาห่มพร้าว ในทุกแง่ทุกมุมที่หลวงปู่อยากรู้ กากะนาคราชตอบทุกเรื่องที่องค์ท่านถาม พอถึง